5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูในภาพ Time Frame Day นะครับก็ต้องบอกว่าราคานะครับ เมื่อวานนี้มีการปิดตัวเป็นแท่งสีเขียวนะครับ แต่ว่าเป็นแท่งสีเขียวที่ขึ้นไปได้แค่ครึ่งแท่งของก่อนหน้า พร้อมกับมีราคาทำโลที่ต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสนะครับที่จะลงต่อได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนาะ การปิดเป็นสีเขียวแบบนี้ นั่นหมายความว่าแรงซื้อเขาค่อนข้างเยอะอาจจะกลับมาขึ้นก็ได้เช่นกัน แสดงว่ามันหมายถึงความลังเลนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame 1ชั่วโมงแล้วกันครับว่าวันนี้เทรดไงดี ย้อนกลับไปแผนของเมื่อวานก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าลงราคานะครับลงมาโซนแนวรับที่เราต้องการเลยนะครับ พอลงมาเสร็จปุ๊บมีการดีดขึ้นไปนะ แล้วเราใส่ตัวของ supply zone แรกไว้นะครับ นั่นคือบริเวณนี้ 45 นะครับ ราคาได้มีการทะลุขึ้นไปนะไปอีกโซนหนึ่ง51 ที่เราเตรียมไว้เลยตอนแรกที่ตี Fibo นะครับ ติดโซนนี้แล้วถึงย่อลงมานะครับ และตอนนี้ราคาก็กำลังไต่ๆอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนนะ ยังไม่ชัดเจนนะครับบริเวณแถว 43ถึง45 นะ โอเค มาอัปเดตแผนกันดีกว่า ตึ๊ดโอเค อัปเดตแผนกันฮะตอนนี้เราเห็นได้ชัดนะว่าแนวรับราคานะครับก็คือตรงนี้อยู่ 2324 เนาะที่มันติดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาตัว order block ออกก่อนนะฮะ แล้วใช้เป็นเส้นแนวนอนแทนนะ ก็คือบริเวณที่ราคานะครับมาชนแล้วติดนะกัน แบบนี้นะครับ 24 นะครับ 24 ส่วนด้านบนนะครับก็เราเห็นโซนนะครับ โซนเดิมโซนบนนี้ ผมขอเก็บไว้ก่อนนะ 63ถึง70 นะครับ เก็บไว้โซนนี้นะครับ ตรงนี้แบบนี้ 63 70 75 นะครับ แล้วก็ข้างบนเหมือนเดิมเนาะ 87ถึง95 นะครับ ก็ยังคงเก็บไว้เหมือนเดิม โซนบนอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราเห็นแล้ว1ชั่วโมงเนี่ยมันมีการแบบยึกยือยึกยือยึกยือนะครับ ก็จริงๆผมมองเป็น pattern หนึ่งก็คือแบบ QM เนาะก็เหมือน Head and Shoulder ละกันนะครับ คล้ายๆเนาะราคาอาจจะขึ้นมาทำนี้นะครับ ไหลซ้ายไหลขวาแล้วก็ตบลงอีกทีก็ได้นอกจากโซนบนนี้นะครับ Order Block มีจุดไหนอีกไหมก็คือมีใกล้ๆนะบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมตีให้นะครับแต่คือมันโซนติดกันแหละ แต่ถ้าเอาแค่ตัวปลายตรงนี้นะก็เล่นได้นะครับ ก็เล่นได้สำหรับใครที่สนใจนะ มันคือ breaker block นะ ประมาณ 56 ถึง 59 นะครับ ก็พิจารณากันได้ แต่โซนนี้ผมอาจจะให้ความสำคัญน้อยกว่าโซนบนนะ เพราะว่าเป็นสวิงที่ดูดีกว่านะครับ ส่วนราคาปัจจุบันตรงนี้นะ แถวนี้เลย 4748 เนี่ย อันนี้เราเรียกว่ากลางทางนะ มันคือกลางทาง แต่ถ้าเราจับ swing high to swing low นะครับ ตอนนี้เขา <coughs> ขออภัยนะฮะ เขาก็ขึ้นมาอยู่ในโซน 61.8% แล้วนะ ก็คือเป็นโซนที่อาจจะย่อต่อก็ได้ เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นแนวรับเรายังคงชัดเจนอยู่นะ ก็คือเนี่ย 24 นะครับ โซนนี้นับไหม ผมว่ามันใกล้เกินนะ อาจจะไม่นับนะครับ ก็มันขึ้นง่ายนะ มันก็ลงง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเรารอเล่นโซนล่างเลยนะครับ วันนี้ วันนี้รอเล่นโซนล่างได้เลยนะครับ ก็คือนี่ 2307 ถึง 2312 นะครับ และระหว่างทางนะ ก็คือตรงนี้นะ ถ้าหลุด 20 มาได้ก็คือยาวนะ ใครอยาก follow นะครับ ก็คือรอให้หลุด 20 ก่อน แล้วค่อย follow sell ลงมา แบบนี้ หลุด 07 นะครับ อีกโซนหนึ่งคือ 2295 นะครับ ก็คือบนล่างคล้ายกันนะ จริงๆวันนี้ก็โซนไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากนะครับ เพราะว่าราคายังอยู่แบบกลางทางนะ ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนรีบเข้ากลางทางนะ เพราะว่ามันไม่ได้เปรียบเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยได้เปรียบเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ขอเป็นสีเหลืองบ้างนะครับ ปิดสีเหลืองบ้าง แต่ว่าถ้าใครตีเส้น trend line อาจจะเห็นว่าเส้นมันอาจจะมีการเบรกขึ้นแล้วก็ได้นะครับ ใน time frame 1 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวลองดู อย่างเงี้ยนะ ถ้าตี trend line แบบนี้นะครับ 1 ชั่วโมงก็จะเห็นว่ามีการเบรกของราคาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็พิจารณากันได้ด้วยนะครับ โอเค ขออภัยนะ ผมแบบเสียงติดขัดนิดนึงยังไม่ได้หายดี 100% นะครับ ก็แต่วิเคราะห์เต็มที่นะฮะวิเคราะห์เต็มที่เหมือนเดิมนะครับผม โอเค สำหรับแผนวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการเรียนฟรีนะ ตอนนี้โปรเจกต์ปั้นแสนเรานะครับ พาคุณเทรดจาก 1,000 ดอลลาร์ไป 3,000 ดอลลาร์ รับสมัครในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะ ถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ @duotrader เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ